สวัสดีกกอกครับ แวะเวียนมาเยี่ยมธุรกิจของตาแบม ธุรกิจพันล้านนะฮะนี่นี่วัวล้วนๆประมาณสิบกว่าตัว ตัวละประมาณสองหมื่นบาทนี่ตัวขายตัวละสองหมื่นได้เงินเป็นแสนครับ ทุ่งนาสวยมาก อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าถ้าเกิดมีลานกางเต็นท์มีการเอ่อทำดีๆนะมีลานกางเต็นท์ไว้หน้าหนาวนี่สวยครับนี่เห็นไหมดอกหญ้าสุดยอดครับเห็นไหมอื้อหือเห็นไหมสวยครับ ยืมอุปกรณ์ตะแบมมา ของเป้มีน้ำมีอุปกรณ์ยังชีพนะครับภูเหล็กไฟครับ ตั้งตระหง่านครับคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอ่าก็เลยกลับมาเยี่ยมเยียนสีกออีกครั้ง